ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้หนูเรียนเก่งค่ะ
เรียนอะไรบ้างคะ
วันนี้ แจม
วันนี้เรียนอะไรบ้างคะ อุ้ย มีแต่คนเรียก <laughs> มีแต่คนเรียก เฮ้ย ทำไมมีแต่คนเรียกเลยอ่ะ เฮ้ย เพื่อนอยากเล่นด้วยหรือเปล่า ฮะ เก็บดีๆค่ะลูกจังค่ะ เพื่อนอยากเล่นด้วยหรือเปล่า
อยากเล่นด้วย
เฮ้ยทำไมมีแต่เพื่อนเรียกเธอ ทำไมเธอสำคัญมากเลยเหรอ เอ้ย รอเดินไปพร้อมปอร์เช่ไหม เอาไง เอาไงคะ รอ ป๊าป๊าปอร์เช่สวัสดีด้วยนะ ป๊าป๊าสวัสดีค่ะ ใช่ป๊าปอร์เช่ค่ะ <laughs> ไหนอะปอร์เช่อยู่ไหน ไอซ์ไม่มาเหรอลูก ไอซ์มาเหรอ
จะกลับไปแล้ว
ไอซ์ไปแล้วเหรอ ทำไมไอซ์ไปเร็ว โรงเรียนชื่ออะไรคะโรงเรียน ภูริตาเหรอคะ หนูอยู่ชั้นไหนคะ อนุบาล2เหรอคะเป็นยังไงบ้างคะมาเรียนที่นี่ สนุกเหรอคะชอบไหมคะลูก เพื่อนเยอะไหมคะ เพื่อนเยอะเลยเหรอ คุณครูใจดีทุกคน อ่ะลองเด็กเอ๋ยเด็กดี
เด็กเอ้ย เด็ก
<laughs> วันนี้ทำอะไรกัน
ไม่หมุน
วันนี้ทำอะไรกัน จะร้องเพลงเหรอ
ใช่ค่ะ
เพลงอะไรนะคะ
แต่ว่ามันหมุน
หนูร้องให้ฟังก่อนแม่จะให้ใช้ของมามะ งอนละ ของพี่พิกซี่นะคะเน่ชอบมากเลยอะไรนะงอนละโอ้โห
มันได้
นั่นนะ ชอบ งอนละโอเคเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไปเล่นอะไรนะโยนกระดาษ
เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าจะโยนได้ได้
ได้ถ้าพลิกได้แม่ให้ใบละ20โอเคไหมเอามาฝาก teacher โอเคไหม
โอเค
โอเค โอ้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  โอ้เอาไหว้ใหม่สิไหว้ใหม่ทำไงนะ โอ้สวยมาก เตะทำไมอ่ะ ลิงไม่ทำปิดดีๆนั่น เฮ้ย
มีอะไรนะแม่ดูนะ
มีรอย ทุกคนดูไม่ถูกต้องนะแบบเนี้ยพูดสิมันเป็นยังไง
ก็มันโคตรตลกดีค่ะแม่
หรือมันโคตรตลกอะไรล่ะ ฮะ ค่ะ ฮะ
แม่คะ
ค่ะ
ถ้าใครชนะจะได้ตังค์เล่น แบบนี้ ถ้าใครแพ้จะแพ้เลย
จะใครแพ้จะแพ้เลยโอเค
ใครแพ้จะไม่ได้ตังค์ถ้าใครชนะจะได้ตังค์โอเคไหม
โอเคโอเค
จะเล่นก่อนนะใช่ไหม
โอเค ฟึบฟึบเล่นเกมสวิตเกมนะคะเดี๋ยวแม่จะคว่ำอันนี้ไว้นะคะ แม่ลืมกดเมื่อกี้ แม่จะ คว่ำอันนี้ไว้ถ้าใครทำให้ใบนี้หงายได้ ก็จะได้20 บาทเย้ เก้าเอามา
ทำไก่ไป
เฮ้ย มา เย้ เอามาให้มามา
ได้แบบนึง
เอามาให้มามาก่อนเอามอบให้มามาก่อนเร็ว
เอาไว้
ขอบคุณนะคะยังไม่โยน ทีนี้ต่อไปแม่จะโยนคนเดียวใช่ไหม แม่จะโยนคนเดียว อันนี้แม่จะให้หนูเลยถ้าหนูทำได้โอเคไหมทุกคนเป็นพยาน
เอา
ทุกคนเป็นพยาน แม่จะให้เน่เลย เดี๋ยวไม่โยนบนเรียบๆดีกว่าลูกโอเคนะ โอเค
ให้มันคิดแบบนี้นะคะ
พลิกแบบนี้เหรอคะโอเค
ดูนะ
อ่ะ ไหน <laughs> ทำไมมันไม่ตรงเลยเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ ไอ้มันโดนนี่ลูก มันไม่โดนเลย เฮ้ยจะโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ยจังโดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ยนิดนึงลูกนิดนึง เอาใหม่สู้ๆแล้ว เอ้ยนิดเดียว วาย อ้า จัง เธอจับอาทิตย์หรือเปล่า ไหนเอามาดูดิหนูทำได้จริงเหรอ
ได้จริงสิ
เฮ้ย
แบบนี้แป๊บ
เดี๋ยว
ทำมันแบบนี้
ว้าวไหนเต้นให้ดูหน่อยดิตึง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 ว้าวตึง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
เนเน่ด้วยนะคะ